ไม่เออสิริโชคโสภา
ทำไมล่ะ
วันนี้ไปบันทึกเทปรายการโชว์โค่นอำนาจทางช่องเจ็ดชื่อรายการโค่นอำนาจ
อ๋อโค่นอำนาจ
เออไปพร้อมกับใครรู้ไหมจตุพรเอาเมื่อสองวันที่แล้วไปจตุพรกับวิโรจน์
อ๋อ อ๋อ
บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะสนุกสนานเหมือนมวลน้ำชาในตลาดนัดการเมือง
เออ
เออผลออกมาสิริโชคโสภาชนะเดี๋ยวรอดูนะครับชื่อรายการโค่นอำนาจ
อ๋อ โค่นอำนาจ
เออรายการใหม่เออมีพี่ทินพี่ทิน
อืมรายการใหม่เนาะ อื
พี่ทิน
ม
แล้วก็เอ่อจตุพรวิโรจน์
อืม
แล้วก็พี่เล็กสิริโชคโสภา
อื ม
พี่นะพี่ยังยังยังคงแบบ concept นะน้องนะ
ค่ะ
คือใครให้พี่เนี่ยไปออกรายการกับพวกพรรคประชาชนเนี่ย
เออ
พี่ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
คือ
มันเหมือนเป็นพวกเดียวกัน
มันมันไม่ใช่คือ
เออ เลย
ในเมื่อเขามีชุดความคิดของเขาอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ
ไม่รู้เราจะไปทำไมให้เปล่าประโยชน์เสียเวลาเราไปทำอย่างเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อ๋อ เอา เสียเวลา
เสียเวลาจริงๆพอพูดไปเขาก็ไม่ฟังเรา
คือสมองเหมือนไม่มีแล้วก็ไม่เปิดรับใจไม่เปิดใจรับฟังไม่เปิดใจอะไรทั้งสิ้น
พี่มอลลี่เออพูดไปเขาไม่ฟังเรา เออ ไม่ฟังไม่ฟัง มาแล้ว
ปรบมือต้อนรับ
เขาประมือต้อนรับเจ้าของรายการ
พิธีกรเจ้าของรายการ
ซึ่งกูจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ตอนไหนก็ได้
ที่ ที่ เออซึ่งมาไม่เคยจัดรายการสักทีหนึ่ง
จะเป็น เจ้าของกิจการ
เจ้าเออประหนึ่งเจ้าของกิจการไม่ฉันบอกงี้พี่พี่พี่ปูฉันบอกพี่บอกว่าเวลาเวลาช่องไหนมาชวนไปออกรายการเนี่ยแล้วแล้วพอพอบอกพี่บอกว่ามีพรรคประชาชนนะพี่ว่าไม่ว่าหน้าไหนทั้งสิ้น
เออ เออ ก็ไม่ไป
ไม่ไป
พี่ไม่ไปเพราะว่าหนึ่งชุดความคิดเรากับชุดความคิดเขาเนี่ยมันคนละชุด
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อสองสองชุดความคิดแล้วเนี่ยเอาไปนั่งในจอเดียวกันเนี่ยมันไม่มีทางที่มันไม่มีทางหรอกที่มันจะมีประโยชน์กับประชาชน
อืม
นอกจากว่าจะไปเถียงกันให้ชนะค้าคานกันไป
สนุกไง
เออสสนุกก็ไม่สนุกเมามันก็ไม่เมามันเพราะว่าอย่างเก่งเราก็ด่ามันจังหวะที่เราด่าไม่ทันเราก็ต่อยมันเท่านั้นเองกลางจอนึกออกปะ
ขายความเมามัน ใช่ก็เห็นบางคนใช้วิธีเสียงดังตะโกนใส่
อ่า
อย่างเงี้ยเออก็เห็นสำเร็จทุกครั้งไปเ
เออเออ เออเออ
ไม่ใช่
ออ
ก็มันไม่ฟังอ่ะ
หรอก
ไม่ให้มันหายใจไง
ก็มันไม่ฟังอ่ะ
ไม่ใช
เออ
ก็ตะโกน่ใส่หูเลยเลย กูพูดอะไรก็ไม่ฟังอ่ะ
จะพูดไม่จบแล้ว
เออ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 อีกนิดนึงจะจะตะโกนใส่หูอยู่แล้วอ่ะ
เออเพราะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่ไปหรอกพี่บอกว่า
เห็นด้วย
ถ้า ถ้าถ้าเขาอยากที่จะถ้าเขาอยากที่จะฟังว่าเราคิดอะไรก็มาฟังที่ในรายการเออ
ก็มาถามเออ
อืม
เราก็พูดกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน
มาฟังในรายการเราเท่านั้นเอง
อืม
เออเราก็พูดทุกวี่ทุกวันแล้วเราเราพูดหรือเราด่า
นะ เรา
อืม
ทุกวี่ทุกวันเออ
พูด <laughs> โกโก้ค่
อืม
ใช่
ขอบพระคุณ
ะ
โกโก้ค่ะค่ะ
ค่ะ
พูดเสียงดังนิดนึง
พูดเสียง
เออ
เราเราเป็นรายการที่พูดเสียงดังกันนิดนึง
ดัง
เออเออ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่ตะคอก
เออ
คือ
โวยวาย
เออ
โดยวัยของเรา
หรือว่า ไม่ใช่ ไม่ได้ตะคอกไม่ได้ตะคอกโวยวายหรือว่ากลางบ้าอำนาจหรือว่า
แล้วยัง แล้ว เออ
เออ
แสดง power คือวัยของเราอ่ะหูมัน
เออเออ เออ
หูตึงหมดแล้ว
หนวก
พูดเบากว่านี้ไม่ได้ยินกันแล้ว
นี่เดี๋ยวพี่ดิ
เออ
อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อแต่เจอแต่เจอพี่ดิ
เออ ไม่ได้ตะโกนนะแค่
ไม่เชื่อแต่เจอพี่
เพราะฉะนั้นเพราะ
แค่
ดิ
ฉะนั้นแขกรับเชิญที่เคยออกรายการกับบอลลี่เนี่ยไม่ต้องโกรธเขา
เออ เออ
ใช
มันเป็นวัยของเขา
่
เออ
ใช
ไม่ได้ตะโกนนะแต่แค่กูไม่ได้ยิน
่
พูดธรรมด
กู
เออ
า
เออ
พูดธรรมดา
พูดธรรมดา
ปกติต้องเดซิเบลระดับนี้จึงจะได้ยิน
เออ
เออ
เออแค่นั้น
ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ว่า
เออ
เออ
กล่าวกัน
จริง
ไม่ได้โกรธเกลียดอะไร
อะไรกันเลยเออไม่ได้อะไรเลย
เออ
แค่อยากให้พูดให้ได้ยินจะได้สิ้นสงสัย
ใช่ เออ
ยิ่งสมัยก่อนนะสมัยก่อนที่ที่เราต้องทำงานแล้วมีหูฟังอ่ะมีผู้
เออ
เออ
ฮะ
กำกับด้วยอ่ะฉันไม่เดินออกข้างนอกหูอื้ออ่ะแล้วพูดเสียงดังอยู่คนเดียวอ่ะแล้ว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 สมัยก่อนตอนยุคนั้นยังเที่ยวผับใช่ไหมใน
เออ
เออ
ผับเนี่ยนอกจากนักร้องแล้วก็มีกูนี่แหละเสียงดัง
<laughs> นักร้องแทบจะขว้างไมค์มาให้
เออ ก็ไปออกรายการกับพี่เป๊กอ่ะพี่เป๊กมันยังแก้มันยังพูดเลยว่าโอ้ยโอ้ยมันตกใจสามรอบมันบอกว่า
เออเห็นอยู่ พี่เป็นลูกผู้ดีอ่ะ
เขาไม่ เขาไม่ได้ตะโกนจริงๆนะผมฟังเขามาตั้งโมตั้งแต่ก่อนเข้ารายการเขาก็เดซิเบลนี้แหละ
เออ ตะโกนมาจากหน้าบ้านผม
เออ
เออ
เลยเห็นอยู่ได้ยินอยู่แล้วพี่เป็นเขาลูกผู้ดีอ่ะ
เออ
ใช
เขาลูก่ผู้ดีเขาไม่ค่อยพูด
อะไรก็ไม่เราก็ไม่ได้ลูกผู้เลวนะแล้วก็ลูกผู้ดีเหมือนกันน่ะล่ะ
ไม่แต่พะเยาเราคว้านเรามีคว้านไง
เออ เออ
เออ
เขามายืนอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เราคุยข้ามกว้านไง
เออเออ
คุยกับพี่ธรรมนัสอยู่ฟากหนึ่งไง
โอ้ยได้ปากก็ได้ปากก็เออได้ได้กี่ตัวป๋าเนี่ยเออ
เออ
<laughs>
เออบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ไง
หัวสะพานตรงกัน
แล้วฉันเป็นคนตลาดไงแล้วฉันเป็นคนตลาดอ่ะฉันเป็นคนเสียง
เออ เออเออ
เออ
ดังมาตั้งแต่เล็กอ่ะเออ
เออแต่คุณพี่คะ อย่างไรก็ตามแต่เมื่อวานคุณพี่เสียงดังมากนะคะแม่ทัพกุ้งจนจะต้องเปิดเปิดโอ้นั่งตัวงอเลยไง
แม่ทัพกุ้งนั่งตัวงอเป็นกุ้งเลยอ่ะ เออ
ขนาดแม่ทัพนะ
กุ้งสมชื่ออ่ะ
เออน่ะนะคู่ต่อสู้เขมรน่ะ
สวยเลยญาติพี่น้องญาติ
คือปืน
อุ้ยนั่งตัวงอ
พี่น้องด่ากันแบบ
คือเสียงปืนใหญ่ยังไม่กลัวเลยเจอเสียงอัญชลีเข้าไป
เลยจ้ะ เออ
ไม่แล้ว
อ่ะ
เออ
ญาติเรา
พูดหมดเลย
โอ
เราเมื่อไหร่ว่า
้
พูดเกือบหมดเลย
ญาติญาติพี่น้องนี่ด่ากันขลมตอนเนี้ย
ก็เขาคือโฆษกกระทรวงกลาโหมมาเธอนั่นแค่แม่ทัพเออ
เออ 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 น่ะ แล้วตกลงมันเป็นใครนะคะ ตกลงมันเป็นใครนะคะ
ใครคะที่สั่งให้หยุดพิมพ์นะคะ
ใครฮะ
โฆษกไม่ได้สั่ง
ใครฮะ
ไม่ไม่จะเล่าเรื่องเล่าเรื่องฟังแบบ
ใครที่จะโดนโทษประหารชีวิตนะฮะ
เล่าเรื่องแบบพี่น้องโทรมาด่ากันแบบวายป่วงเพราะอะไรรู้ป่ะคือเขาก็จะพยายามที่จะเอาเอาแม่ทัพกุ้งเนี่ยไปไปจังหวัดพี่น้องอ่ะพี่น้องพวกพี่น้องของพวก
อ่า
เออเออพระพิษณุโลก
เราอะนะ อ่าทุกคนบอกว่า มึงมึงไปจัดเอาตัวเองให้จัดจำมาให้ได้เลยนะ
เออ
อ่า
เนี่ยดูสิเขาจะไม่มาก็เพราะนี่นางเนี่ยแหละ
เออเออ
ไม่เป็นไรพิษณุโลกเดี๋ยวพิธีกรชื่อมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข
ไปเอง
เออเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปให้
พระนเรพระนเรศวรยังต้องอพยพหนีจากพิษณุโลกเลย
ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวให้เปิดในนี้ก่อนเปิดรายการ
เออ
ตรัสว่า
โอเค
ก่อน
ไม่ไหว
ขอขอแค่ฤดูมาปางออกเออเดี๋ยวไป
เออ เออเออเอออร่อย
โอ้ ปลางที่นั่นอร่อยม
โอ้
มากเออ
าก
มายงชิดมาปางออกเรียกเลยเดี๋ยวไป
เออ
อร่อยมากอร่อยม
ฟรี
อืม
เออเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
าก